สวัสดีครับ ผมเดอะไวท์ แล้วก็อยู่กับทฤษฎีวันพีซอีกเช่นเคย และในคลิปนี้เราจะพูดถึงหนึ่งทฤษฎีที่บอกกันว่าตาเหี่ยวมิฮอคหรือจุลคีมิฮอคหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดและนักดาบอันดับหนึ่งของโลกจะตายลงจริงๆผมไม่รู้นะมันจะตายจริงหรือเปล่า แต่ก็มาฟังทฤษฎีที่เขาว่ากันเลยดีกว่า ขอบคุณคนที่คิดทฤษฎีนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ คำเตือนนี่เป็นเพียงทฤษฎีเท่านั้น และมีการสปอยอย่างรุนแรงด้วย ถ้ารับไม่ได้ก็ไม่ต้องดู ก็ว่าด้วยเรื่องที่พวกลูฟี่ปลดแอกเมืองเดรสโรซาและก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขึ้นกับเมืองนั้น และตัวพวกเขาด้วยซึ่งมีค่าหัวเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะชายคนหนึ่งที่มีค่าหัวเพิ่มขึ้นแบบเวอร์สุดๆ และอีกบุคคลที่ถูกประกาศจับเป็น แต่เขาชื่ออะไรวะจำไม่ได้ละ เออ ชื่ออะไรวะช่างแม่ง และการกลับมาของ ซี พี ไนน์ ร็อบรูจี และบุคคลปริศนาแจ็คที่จะชิงตัวดอฟฟี่บนเรือโคตระมหาใหญ่ของทหารเรือที่มีตัวเป้งๆอยู่บนนั้นถึงสามคนและในบทความนี้เราจะพูดถึงเขาคนนั้นกัน แต่ชื่อบทความนี้แหละที่เป็นตัวปัญหา ชื่อบทความนี้คือแจ็คผู้ฆ่าเหยี่ยว บางส่วนของบทความเป็นบทความนอกที่เจ้าของบทความได้นำมาแปลเพียงเท่านั้น เพื่อเพิ่มเติมบางส่วนของทฤษฎีให้ดูสมบูรณ์และมีเหตุมีผลมากขึ้น เริ่มกันเลยดีกว่า แฟนวันพีซทุกคนมักจะรู้ว่าโอดะมักซ่อนบางสิ่งบางอย่างไว้ในหน้าปกหรือในตัวมังงะของเขาเสมอ เช่นตอนจอกที่สาม แต่ในทฤษฎีนี้เราจะพูดถึงปกสีกัน ดูผ่านๆก็เหมือนว่าเขาวาดเล่นๆ วาดอะไรไปเรื่อยๆ แต่ก็มักจะมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่นั้นเสมอ ซึ่งบางสิ่งบางอย่างนั้นก็อาจจะเป็นลางบอกเหตุเกี่ยวกับเนื้อเรื่องก็เป็นได้ ก็ขอยกตัวอย่างปกในตำนานที่ทำให้แฟนวันพีซทุกคนถึงกับช็อกตามกันไปเลย นั่นก็คือปกความตายของเอช
ในตอนนั้นโอดะได้วาดภาพปกสีอันหนึ่งขึ้นมา ในตอนนั้นเนื้อเรื่องของพวกลูฟี่อยู่ที่เกาะอเมซอนลิลลี่ จากภาพกลุ่มหมวกฟางกำลังเล่นไพ่กันอยู่ ลูฟี่ถือไพ่ภาพของบรูคซึ่งเป็นรูปหัวกะโหลก และมือขวาไพ่ที่เปิดหน้าออกมา ก็คือไพ่เอชหน้าปกนี้ไม่มีใครสนใจมันจนผ่านไปถึงหนึ่งปี เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เขาถึงกับอึ่งไปเลย เอสที่โผล่มาแค่ไม่กี่ตอนแถมเป็นตัวละครที่คนส่วนมากชอบด้วย ตายลงซะละ ใครมันจะไปคิดล่ะ เศร้าตามกันไปเลย และในวันนี้หน้าปกมรณะนั้นก็หวนกลับมาอีกครั้งแล้ว ในปกสีตอนที่ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ในภาพกลุ่มหมวกฟางก็กำลังปิกนิกอยู่กับฝูงซอมบี้ มันกำลังบอกบางสิ่งบางอย่างกับเรางั้นเหรอ งั้นก็ดูตามวงกลมหลากสีนี่ละกัน ในวงกลมสีน้ำเงินมือของโซโลจับที่หมวกรูปหัวกะโหลกที่หมายถึงความตาย ในวงกลมสีแดงสมบัติที่โผล่มานั้นเป็นรูปด้ามดาบ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของตัวละครตัวหนึ่งคือตาเหี่ยวมีฮอคหรือจุลคีมีฮอคในวงกลมสีม่วงมีป้ายหลุมศพของใครสักคนเขียนว่าเด็ก ยี่สิบ เก้าร้อยสี่สิบสี่ และเสื้อของโซโลเอาที่เห็นชัดๆ เสื้อด้านบนเขียนว่าอันติโม ส่วนด้านล่างเขียนว่าเมเจอร์ ทำไมวะโซโลอยากไปดูหนังเรื่องอันติโมที่เมเจอร์ฮอลลีวูดเหรอ ก็มาลองวิเคราะห์กันเลย วงกลมสีน้ำเงินนั้นบอกว่าใครสักคนที่เกี่ยวข้องกับโซโลต้องตายลง วงกลมสีแดงบอกว่าคนนั้นคือตาเหยี่ยว เพราะมันเป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนมากและเฉพาะตัวมากด้วยล่ะ และเบาะแสอีกอย่างคือเสื้อของโซโล ถ้านำคำว่าอันติโมไปพิมพ์ใน Google Translate จะเห็นเป็นภาษาอิตาลี และก็ลองแปลเป็นภาษาอังกฤษดูล่ะ มันจะแปลว่า last ซึ่งแปลภาษาไทยว่าสุดท้าย และเช่นเดียวกันถ้านำคำว่า major ไปพิมพ์จะเห็นเป็นภาษาสเปน และแปลเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า best ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าดีที่สุด ซึ่งจะแปลรวมกันมึนๆได้ว่า นักดาบที่เก่งที่สุดในโลก จากเบาะแสที่ได้มานั้น ตาเหี่ยวผู้ที่เป็นบุคคลที่สำคัญของโซโร และเป็นเป้าหมายที่เขาต้องก้าวข้าม และเป็นอาจารย์ที่สั่งสอนวิชาดาบเขามาถึงสองปี อาจจะตายลงก็เป็นได้ และคำถามต่อไปก็คือตาเหี่ยวจะตายเมื่อไหร่ ในวงกลมสีม่วงได้บอกเราไว้แล้ว เด็ก ยี่สิบ เก้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งทุกคนมักตีความไปได้ว่าตาเหี่ยวจะตายตอนที่ เก้าร้อยสี่สิบสี่ เดือนธันวาวันที่ ยี่สิบ พอได้ยินแบบนี้ผมถึงกับฮาแตกอย่างมีเหตุผลเลย <laughs> คือโอดะแกจะกำหนดอะไรได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ คือตายตอนไหนตอนที่เท่าไหร่ ออกสัปดาห์ไหนวันไหน คือสัปดาห์หน้างดเป็นหลายรอบขนาดนี้มันคงเลยไปตอนที่ หนึ่งพัน แล้วมั้ง เช่นนั้นเรามาลองคิดในแบบที่แตกต่างออกไปเลยดีกว่าวันพีซตอนแรกได้ปล่อยออกมาในวันที่ สิบเก้า January หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ตอนก่อนล่าสุดตอนที่ แปดร้อย ประมาณวันที่ สิบหก กันยายน สองพันสิบห้า ระยะเวลาห่างกัน สิบแปด ปี สอง เดือน และถ้าหาก time skip ออกไปก็จะได้ สิบแปด ปีพอดี เท่ากับ สองร้อยสิบหก เดือน สองร้อยสิบหก เดือนกับ แปดร้อยหนึ่ง ตอน เฉลี่ยเฉลี่ยคือ สามจุดเจ็ด ตอน คิดตอนที่ แปดร้อย อีก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตอนก็จะได้ เก้าร้อยสี่สิบสี่ เมื่อนำ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตอนมาหารด้วย สามจุดเจ็ด ต่อเดือน ก็จะแปลว่าจากตอนที่ แปดร้อย ถึงตอนที่ เก้าร้อยสี่สิบสี่ ต้องใช้เวลาอีก สามสิบเก้า เดือน หรือประมาณ สาม ปี สาม เดือน ทดไปอีก สาม ปี แล้วก็แล้วก็นับจากกลางเดือนกุมภาไป ตุลา พฤศจิ ธันวา สาม เดือน หมายความว่าตอนที่ เก้าร้อยสี่สิบสี่ จะออกประมาณธันวาพอดี แต่ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาเป็นวันพฤหัสที่ไม่ใช่วันออกมังงะ เพราะมังงะของจัมมักจะออกในวันอังคารหรือวันพุธเหมือนที่บาคุมังได้บอกเราไว้ อ้าวมั่วนี่ว่า เฮ้ย อะไรนี่ จากตอนที่เฟลไปคราวนี้เจ้าของกระทู้ก็ดูต่อไปเรื่อยๆจนถึงตอนที่แจ็คโผล่ออกมา มันทำห้าวจะไขว้กับสามทหารเรือที่แข็งแกร่งแบบสุดๆในตอนล่าสุด ซึ่งมันทำให้เขาคิดได้ว่าเลข ยี่สิบ นั้นอาจจะไม่ได้หมายความถึงวันที่ พอคิดไปคิดมามากขึ้นก็เจอจุดที่ใกล้เคียง ตัวเลข ยี่สิบ นี้อาจจะหมายถึงหน้าสุดท้ายก็เป็นได้ เพราะโอดะแกมักชอบทำเซอร์ไพรส์คนอ่านในหน้าสุดท้ายอยู่เสมอๆด้วย ปกติวันพีซในแต่ละตอนจะมี สิบหกถึงยี่สิบ ตอน ซึ่งหมายความว่าตาเหยี่ยวมิฮอคจะตายในตอนที่ เก้าร้อยสี่สิบสี่ หน้าที่ ยี่สิบ ในเดือนธันวาปี สองพันสิบแปด อย่างแน่นอน แต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องใครเป็นคนฆ่าโซโลเหรอ หนวดดำเปล่า เราจะขอกล่าวถึงความบังเอิญที่น่าสนใจก่อน และอาจจะเกี่ยวข้องกับทฤษฎีนี้ด้วย เรามาพูดถึงตอนที่ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เราได้เห็นจุดที่น่าสนใจมากๆของลูฟี่ นั่นก็คือเกียร์สี่กันมาแล้ว หลังจากตอนนั้นแฟนๆที่เชยชมรูปลักษณ์นั้น ก็คิดได้เหมือนกันโดยที่ไม่ต้องนัดหมาย นี่มันลูฟี่ร่างไนท์แมนชัดๆเลย ลองสลับเลขตอนในสองตอนนี้ดูดิ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด จะเห็นได้ว่าตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของลูฟี่ไนท์แมร์ งั้นเรามาลองสลับเลขตอนที่ เก้าร้อยสี่สิบสี่ ที่ตาเหยี่ยวจะลาลับโลกกันบ้าง หลังจากสลับเลขแล้วเราจะได้เลข สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ลองเปิดไปดูหน้านั้นสิ ช่วงแรกของตอน สี่ร้อยเก้าสิบสี่ คือใบหน้าอิดโรยของโซโลพอดิบพอดี นี่เป็นความบังเอิญหรือโอดะแกจงใจวะ ก็มาต่อกันเลยว่าใครเป็นคนฆ่าตาเหยี่ยวมิฮอค ซึ่งผมก็ไม่คิดหรอกว่าจะเป็นโซโล เพราะโซโลคงไม่ใช่คนที่จะทำอะไรอย่างนั้นแน่นอน ซึ่งมันก็อาจจะเป็นใครก็ได้ หลังจากสงครามที่ดอฟฟี่พูดถึง ถ้ามีตัวใหญ่ๆออกมาซัดกัน ก็คงไม่แปลกอะไรที่จะมีคนตายเป็นแน่ ซึ่งเบาะแสในทฤษฎีนี้กล่าวถึงแจ็ค แจ็คไหนอะ แจ็คนี่เปล่า นี่มันคนละเรื่อง แจ็คนี่เปล่า นี่มันคนละค่ายและแจ็คคนนั้นคือใครกันล่ะ เท่าที่ผมดูเขาโผล่มาถึงสามครั้งแล้วนะ แจ็คมีความเป็นไปได้สูงที่จะเกี่ยวข้องกับไคโดอย่างใกล้ชิด สังเกตจากธงของเขา และอาจจะเป็นผู้นำกองทัพโซออนด้วย และถ้าเป็นเช่นนั้นก็มีเหตุผลเพียงพอที่จะชิงตัวดอฟฟี่ด้วย และนี่ก็เป็นครั้งที่สามที่แจ็คโผล่ออกมาในเรื่อง และนี่ก็เป็นครั้งที่สองที่แจ็คโผล่ออกมาในเรื่อง ในตอนที่ หกร้อยเก้าสิบสอง เป็นเงาดำๆในโลกใต้ดิน พูดถึงแจ็ค และนี่คือครั้งแรกปรากฏตัวในหน้าปกสีตอนที่หกร้อยแปดสิบห้า ตัวอักษรแจ็คสลักอยู่บนป้ายหลุมศพที่มีลักษณะเหมือนด้ามดาบของตาเหยี่ยวเป๊ะ ซึ่งนั่นก็เป็นคำถามว่าชื่อแจ็คทำไมไปอยู่ตรงนั้น ซึ่งจากการมโนของเจ้าของกระทู้ก็คิดว่าอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้สี่จักรพรรดิต้องมาต่อสู้กันเองหรือเปล่า ระหว่างแซงคุสกับไคโด ซึ่งตาเหยี่ยวเข้าร่วมกับฝ่ายแซงคุสจึงถูกแจ็คสังหารก็เป็นได้ ซึ่งนั่นก็เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่เช่นเคย เผลอๆแซงคุสก็อาจจะตายห่าไปในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยก็เป็นได้ แต่ที่แน่ๆ ถ้าทฤษฎีนี้เป็นจริงในเดือนธันวาปี สองพันสิบแปด ตอนที่ เก้าร้อยสี่สิบสี่ หน้าสุดท้ายแฟนๆวันพีซอาจจะได้พบภาพของแจ็คแห่งกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรทำการปลิดชีพหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดชายตาเหี่ยวจุลคีมิฮอคก็เป็นได้ ก็จบไปแล้วกับทฤษฎีแจ็คผู้ฆ่าเหยี่ยว แล้วก็อย่าลืมว่านี่เป็นเพียงทฤษฎีเท่านั้น ก็ต้องรอต่อไปอีกสามปีถึงจะรู้ว่าทฤษฎีนี้แม่งจริงหรือมั่วนิ่มกันแน่ ซึ่งมันเป็นระยะเวลาที่นานสัสๆ บางคนก็อาจจะม่องไปก่อนหรือเปล่า ก็ขอแถมคำถามให้คุยกันสนุกๆไปด้วยเลยดีกว่า ถามว่าคุณอยากให้ใครในวันพีซไม่ตาย และอยากให้ใครในวันพีซตาย สามารถตอบคำถามได้ในคอมเมนต์ ก็รู้ๆกันอยู่นะ และก็ขอให้ตอบคำถามหรือพูดคุยกันโดยไม่ทะเลาะกันด้วย เพราะวันพีซเป็นการ์ตูนแห่งมิตรภาพไม่ใช่การ์ตูนของพวกกากและด่าแหลก และถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร และผมเดวไว้ก็ขอตัวลาไปก่อน Bye Rock out ตอบคำถามให้สนุกสนุกเลย คลิปต่อไป ตัวตนที่แท้จริงของแจ็คแห่งกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูร กด Subscribe ตั้งตารอคลิปใหม่ได้เลย